ช่วงลงหน้าเนาะย้อยเนาะ
สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งลานตากข้าวแล้วที่ใหญ่ที่สุดในยโสธรครับ นี่ เบิ่งเลยครับ ใหญ่เด้ โอ้ ผมเบิ่งเขาเจ้าตากอยู่เด้อผม มันสิเป็นสนามบินเก่า สนามตั้งแต่สงครามเวียดนามนะครับ ประมาณนั้นล่ะ เขาเจ้าสิมาตากข้าวยามมา ตากข้าว โอ้ ลงไปแล้วพุ่น กว้างอยู่เด้ มันก็มีทหารมาอยู่อยู่ ทหารเขาเจ้ามาอยู่อยู่ ก็อยู่บ่หลายดอก ประมาณจัก 10 คนนี่ละมั้งครับ สนามแบบใหญ่เลยล่ะ มันก็มีอีกเลนหนึ่งอยู่พู้น หม่องรถแล่นบ่ครับ เห็นไกลๆ พู้น อันเลนเครื่องบินขึ้นนะครับ เครื่องบินที่ขึ้นเลนนั่น แต่ว่าเขาเจ้าอันนี้มานิยมตากข้าวอยู่นี่นะครับ ในลานนี้ คิดว่าต้องใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่ในยโสธร อยู่บ้านโคกสำราญ ตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวมาโฮมอยู่นี่หมด เดี๋ยวไปขายโรงสีแบบนี้ครับนี่ ลางคนเขาก็ไปตากโลด เอาไปขายเลยนะ บ่ตากนะ ลางคนก็ตาก โอเคครับ มานี่แหละครับ เอาเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ